โอเคสวัสดีครับมา test ก่อนส่งนะ ตัวนี้เป็น electro สามสิบห้า GSN นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลฮ่องกง แล้วก็มาให้พี่หนึ่งจัดการให้นะครับ จัดการ ซี แอล เอ แล้วก็อาการที่มาเนี่ย ค่อนข้างที่จะสาหัสเนาะ <coughs> ก็คือจริงๆแล้วตัวกล้องอ่าตัวเนี้ยเจ้าของเคยส่งมาให้พี่หนึ่งทำไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ทีนี้ก็ผ่านมาปีหนึ่งก็ก็ส่งมาให้พี่หนึ่งจัดการให้นะครับ โดยสภาพที่มาเนี่ยทางเจ้าของบอกว่ารถล้มแล้วกล้องเนี่ยมันลงไปวัดกับพื้นมานะครับ ก็เท่าที่เช็คดูก็คือไอตัว knob rewind ตัวเนี้ยตัวที่กอฟิล์มเนี่ยนะไม่มีมานะครับ คือน่าจะหลุดหายเนาะแล้วก็แจ้งมาว่ามองในช่องมองเนี่ย เวลาหมุนภาพโฟกัสเนี่ยแล้วภาพมันไม่ทับซ้อนกันนะครับ ภาพมันเหลื่อมอ่ะแล้วก็ตาม body ก็มีรอยถลอกรอยอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ดีที่กระบอกเลนส์ยังใช้งานได้นะครับอืมแล้วก็อื่นๆภายนอกก็ยังถือว่าโอเค ทีนี้พอมาเช็คดูทั้งหมดรื้อออกมานะครับ มาเช็คดูก็เจอปัญหานะ ที่บอกว่ามองในช่องมองแล้วหมุนโฟกัสมันไม่ตรงอ่าพี่หนึ่งก็ลองเช็คดูอ่ะมันไม่ตรงจริง มันไม่ตรงเพราะว่าไอตัวช่องมองตัวเนี้ย ตัวกระจกตัวเนี้ย ถ้ามองดีๆเนี่ย มันไม่ได้ระนาบนะครับ เหมือนมันเอียงขึ้น เห็นไหม เหมือนเหล็กมันงอขึ้น น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากล้องตกแบบไหนนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยมันมันฝั่งเนี้ยมันจะเอียงขึ้นไป อืม เนี่ยถ้าถ้าอยู่ในระนาบนี้นะ สังเกตไหม ซึ่งปกติมันจะต้องตรงกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้พี่เหน่งก็จัดการเปลี่ยนอันใหม่ให้เรียบร้อยเนาะ ช่องมองชัดเจนนะครับ แล้วก็ knob rewind พี่เหน่งก็จัดการเปลี่ยนอะไร เอามาใส่ให้ ทีนี้เปิดออกมาเนื่องจากว่าไอ้รุ่นนี้มันเป็น body ฮ่องกงนะครับ body ฮ่องกงเนี่ยที่มีตัว H เนี่ยด้านหลังเนี่ยฮ่องกงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำมาจากพลาสติกข้างในนะครับ พอพี่หนึ่งเปิด ไอหัวกะโหลกนี่มาปุ๊บ ชิ้นแรกที่หลุดออกมาเลยก็คือ ไอตัวหู คล้องสาย หัก แล้วก็หลุดออกมาเรียบร้อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็ การขึ้นฟิล์มมันจะมีสปริงอยู่ สปริงขาด อ่ะสอง แล้วก็จะมีเดือยเล็กๆหัก มานะครับ ภายใน body นะ อืม แล้วก็เจ้าตัวนี้พี่เหน่งก็เปลี่ยนให้ เพราะว่าจะต้องใส่ให้มันตรงรุ่นกันนะครับ อ่ะ ทีเนี้ย เนื่องจากไอหูคล้อง สายเนี่ยมันหักเนี่ยขออภัย มันหักลงมา เพราะฉะนั้น body ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด พี่เหน่งก็เลยจัดการ เปลี่ยน body ใหม่หมด นะครับ ข้างใน เหลือแต่ชุดเลนส์ไว้กับชุด ชุดไฟชุดควบคุมไว้ ส่วน body ด้านในคือเป็น Japan นะครับ โอเคเนาะมาดูภายในกัน ก็จัดการใหม่หมดเลย อืม ทำความสะอาดใหม่บุกันแสงใหม่นะครับ ด้านบนด้านล่างนะ ชิ้นเลนจัดการให้ใหม่ทั้งหมด นะครับ ตัวนี้พี่เน่งใส่แบตไว้แล้วนะ กดเช็คแบต ไฟเช็คแบตติดนะครับ จริงๆมีถ่านกับตัวอะแดปเตอร์ ติดมาในกล้องนะ แต่พี่เหน่งไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะ อันนี้พี่เหน่งใช้ของพี่เหน่งเองนะ เดี๋ยว test เสร็จก็จะถอดออก ตัวกล้องก็ จัดการได้ทั้งหมดนะครับ dial ปรับ ไอ เอส โอ มันอาจจะหมุนยากหน่อยนะ มันจะแข็งๆหน่อย ล็อก ชัตเตอร์ กดถ่ายชัตเตอร์ ขึ้นฟิล์มอ่ะ test ชัตเตอร์ B เลยแล้วกัน ชัตเตอร์ B เนี่ย อ่ะตอนแรกที่กล้องมาเนี่ย ไฟมันเข้าก็จริงนะครับ แต่พี่หนึ่ง test ชัตเตอร์ B เนี่ย พอกดลงไปแล้วเนี่ย เบสมันเปิดนะ แต่พอปล่อยนิ้วอ่ะ มันไม่ปิด นะครับ ตอนแรกที่กล้องมานะ ก็เลยจัดการไล่ระบบทั้งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ชัตเตอร์ B เบสรูรับแสง อ่ะโอเคเนาะ ถัดมาเป็นโหมด auto นะครับ ไฟ over ติดแน่นอน ไฟ slow ไฟ slow speed ช้า โอเคนะ ตัว speed จัดการให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เหมือนได้กล้องใหม่ไปเลย ประมาณนี้ ระบบการทำงานทั้งหมดใช้ได้หมด นะครับ Self Timer Timer ทำงานปกตินะครับ แหวนโฟกัส ยังดีที่ว่ากระบอกเลนส์เนี่ยมันไม่เบี้ยวหรือว่าไม่หักข้างในมานะครับ ยังพอใช้งานได้ เนาะ นอกนั้นก็ จัดการทำความสะอาดแล้วก็ เปลี่ยนให้ใหม่ตามที่บอก นะครับ ยก body ทั้งชุด อ่ะ ประมาณนี้ ตัวกล้องไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวกล้องทำงานทั้งหมดอยู่แล้วล่ะ Flash อ่า โหมด Flash ก็ใช้งานได้นะ อ่ะ โหมด Flash นะ ขึ้นฟิล์ม โอเคเนาะ กลับมาที่ auto นะครับ ขึ้นฟิล์ม อ่ะ เปิดรูรับแสงแคบๆเลย แล้วก็จะปิดวัดแสงด้วย speed มันจะได้ ช้าสุดๆ อ่ะ เห็นไหม ถ้าพี่หนึ่งปล่อยนิ้ว อืม โอเคเนาะ ประมาณนี้ นะครับ ตัวกล้องกลับมาใช้งานได้ปกติแล้ว ทีนี้ข้อควรระวังก็คือ อย่างแรกเลยก็ อย่าเอาไปวัดพื้นอีกรอบนึงนะ อันนี้ อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า body GSN นะมันหายากเนาะ แล้วพี่หนึ่งก็ ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็จะมีแต่ body ที่เป็น จี ที ที่เปิดแล้วมันจะมีโค้งๆตรงเนี้ย อ่า เป็นรุ่นเก่า แล้วก็ หูคล้องสายเนี่ยระมัดระวังนิดนึงในการ ใช้งานนะครับ อย่าไปกระแทก อย่าไปบิด อย่าไปงอ อย่าไปชนอะไรมาก เนาะ เพราะมันเป็นส่วนที่หักง่ายที่สุดนะครับ เนี่ย น็อตคาไว้อยู่ อ่า อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ปกติมันจะไม่มีน็อตมาเนาะ ใน body เก่า ไอตัวน็อตอ่ะมันจะหักใน นะครับ ก็พอเปลี่ยน body ใหม่ก็ใส่น็อตได้ปกติแล้ว ประมาณนี้ครับ กลับมาใช้งานได้ สมบูรณ์ทั้งหมด ตัวแฟลชใช้งานได้แน่นอนเป็น hot shoe เนาะ ตัวกล้องมาพร้อมกับสายคล้อง ฟิลเตอร์ นะครับ แล้วก็ฐานอะแดปเตอร์ พี่เหน่งก็จะแพ็ค ไปทั้งหมดส่งกลับคืนให้นะครับ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวล หลายคนเดี๋ยวจะสงสัยถ้าดูคลิปนี้แล้ว ค่าใช้จ่ายเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ห้าร้อยบาท ห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะ รวมค่าส่งกลับ อันนี้คือ ตัวกล้องเนี่ยเคยส่งมาให้พี่หนึ่งทำแล้วเนาะ ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อปีที่แล้ว ก็เลยมีราคาพิเศษให้อ่าแล้วก็ เปลี่ยนบอดง body อะไรพวกนี้ก็จัดการให้ทั้งหมด นะครับ ก็คือ อยากจะ ให้เอาไปใช้งานได้เนาะแล้วก็ราคาย่อมเยา นะครับอ่ะ ประมาณนี้ โอเคเนาะ